สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เกม Granny นะครับผม แต่นี้จะเป็นภาค2นะครับผม มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผม มีทั้งสองนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับผม ว่าจะหนีตากับยายไปดูหมอลำได้หรือเปล่านะครับผม วันที่1ผมอาจจะอยู่แต่ในห้องนะเอาจริงๆอะ ผมไม่ค่อยกล้าออกไปภาค2อะ ภาค2เป็นภาคที่ผมน่าจะกลัวที่สุดนะ ภาค2มันน่ากลัว หนีตากับยายไปดูหมอลำกัน มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย หนีก่อน รอให้ยายมา เฮ้ยยายมา ยายมาทุกคนยายมา ยายมันมาแล้ว นี่แอบยายกัน แอบยายกันทุกคน คือผมกลัวมากเลยพาร์ทนี้ นี่เราจะมาชั้นใต้ดินนะทุกคน ชิต อะไรวะเนี่ย กลัว งั้นเดี๋ยวผมขอไปตายแป๊บนึงนะทุกคน ขอตายแป๊บ ผมไม่กล้าอยู่ตรงนี้นาน มานะครับผม แม่งกลัวครับผม ขนาด Easy Boy ผมชอบพี่ Easy Boy มากครับ เฮ้ย ยายมีกล้องวงจรปิดทุกคน หนีหนีหนี หนีก่อนทุกคนหนีก่อนหนีก่อน ดูเสียงดัง มันมาแล้ว ไอ้ทุกคน เกือบตาย โอ้ย กลิชกลิชจัดจัดอะ ผมกลัวจริงๆอย่างนั้นขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวมาต่อ part 2